สวัสดีจ้า มาแล้วน้องแพะน้องแพะ ยินดีต้อนรับน้องแพะใหม่นะคะสวัสดีค่ะ เรายังไม่มีชื่อกันเลย อันนี้เพิ่งมาถึงนะเจ้า แม่พันธุ์ แม่พันธุ์สวยๆ มาถึงก็กินกินก่อนนะคะ มีอย่างก็กินไปก่อนนะเจ้า ตอนนี้เรายังบ่พร้อมเตื้อนะเจ้า เดี๋ยวจะไปเอา
ภมรฟาร์ม
ภมรฟาร์ม
แพะแกะ
เดี๋ยวเราจะไปเอา ใบกล้วยใบกล้วยกินไหมใบกล้วยก็กิน กินหมดเลยค่ะ เอาดูไป เอาเลยครับ โอ้โห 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 ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> เอากินทั้งใบเลยเหรอ อันนี้แม่พันธุ์นะคะ อย่างสวยเลยค่ะ
นี่คอกแยก
อันนี้เดี๋ยวเราจะอัปเดตคอกให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้ให้ดูน้องแพะไปก่อนแป๊บหนึ่ง นี่มันเพิ่งกินเนาะ สงสารมันเอาหิวมาจากที่นู่นละ เราไปเอามาแต่เช้าแล้วมันไม่ได้กินข้าวนะคะ ไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินอาหาร ไม่ได้กินอะไรสักอย่าง เนี่ยอันนี้ให้น้องก่อน กล้วยหมดไปหลายอันละ เดี๋ยวเราจะไปเอากระถินมาให้นะคะ อันนี้ภมรฟาร์มนะคะ ของจังหวัดลำพูนค่ะ
กินหญ้าไหม
กินหญ้าไหมลองดูซิ กินหญ้าไหมลูก
ไม่ชอบหญ้าเท่าไหร่นะครับแพะจะชอบใบไม้
ชอบใบไม้อ่ะ
จะกินใบไม้เยอะกว่า
อันนี้ใบกล้วยเอาลูกอ่ะ เดี๋ยวเราจะอัปเดต
นี่ก็เป็นคอกแยก
ฟาร์มให้ดูนะคะ นี่เราทำคอกแยกไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้ว
แม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับ
ช่วงนี้เรารีบทำนะคะ เลยไม่ได้อัปเดตคอกตอนเราทำคอกใหม่ๆนะคะ อันนี้ให้ดูตอนเราทำเสร็จแล้ว
นี่เป็นรางอาหารนี่ก็เป็นรางน้ำนะครับเราอยู่ตรงกลางสองข้าง
อันนี้ ให้เจ้าของฟาร์มอธิบายค่ะ
นี่เป็น คอกแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับลูกกับนมอันนี้เป็นคอกรวม แพะรุ่นสาว ท้องนะครับท้องอ่อนๆอันนี้ท้องอ่อนๆหมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าท้องแก่เราก็จะแยกเข้าห้องคลอดนะครับ
มาเลย
เดี๋ยว ตอนเย็นเราจะไปตามหาตัวผู้นะครับ
เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายต้องเย็นเราจะไปรับตัวผู้มาอีก2 ตัว
แล้วเราจะมาอัปเดตคลิปต่อไปครับ
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตคลิปต่อไปนะคะ นี่เราก็มีเตรียมหญ้า
โอเค
เราเตรียมหญ้าแห้งไว้ให้แล้ว
แพงโกล่านะครับ
นี่แพงโกล่า ก็กินไปนะคะ อยากกินอะไรก็กินไป ขอให้อยู่แบบสุขสบายไปก่อนนะคะ เดี๋ยว
เดี๋ยวตอนเย็นก็จะเป็นพวกหญ้าหวานอิสราเอลกับกระถิน
ตอนเย็น เป็นอาหารอะไรนะ
หญ้าหวานอิสราเอลกับกระถินครับ
หญ้าหวานอิสราเอลกับกระถินนะคะ อันนี้ลำไยนะคะ ใบลำไยนะคะ แสดงว่าน้องไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เนาะ ชอบกินหญ้าแห้งค่ะนู่นนะคะเต็มปากเต็มคำครับ ตัวสวยๆเลยนะคะตอนนี้มี5แม่ค่ะเดี๋ยวเราไปรับตัวผู้มา อ่ะใบกล้วยอ่ะ กินไหมกินไหมใบกล้วย ตอนนี้ โอ้ <laughs> ข้างของเรายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะเหลือรั้วรอบข้างนอกนะคะแล้วก็ ไอ ตะแกรงใส่หญ้าแห้งนะคะเอาตรงนี้ทำชั่วคราวไปก่อนเนาะ อ้าว ช่วงนี้งานเราเยอะค่ะ ลำไยเรายังเก็บไม่เสร็จนะคะเอาใบกล้วยก็กินนะคะกินหมดเลยค่ะอร่อยไหม อร่อยมันบอกว่าอร่อยนะคะท่าน มาอร่อยนะคะอร่อยมากเลยค่ะ ภมรเอามีดไปตัดใบกล้วยตรงมุมนู้นให้หน่อย กล้วยน้ำว้า มันกิ
นะป้าให้ตอนเย็นอีก
นหมดแล้วนะเนี่ย
แค่ก่อนไปที่บ้านไป เตรียมอะไร ไปเตรียมหญ้าหวานกับกระถินมาให้
เดี๋ยวเราจะขอตัวกลับบ้านนะคะอันนี้บางตัวก็ชอบกินหญ้าแห้งนะคะก็ให้กินไปก่อนเรื่อยๆนะคะเราเตรียมอะไรให้พ่อบ้างนะ นี่หญ้าสด
มีหญ้าธรรมชาติ
นี่หญ้าธรรมชาตินะคะ ใส่แล้วเราก็ไปตัดมาให้มันได้เนาะ นี่ถ้ามันดึงอย่างนี้มันหญ้าขน
ไม่ใช่หญ้าธรรมชาติไม่ใช่หญ้าขน
เอาละครับกินอร่อยนะคะ
ไป
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวเรา อัปเดตแหมคลิปติดตามชมด้วยนะจ๊ะภมรฟาร์มจ้ามือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ คือ เพิ่งเลี้ยงครั้งแรกนะคะเอาละค่ะเอาช่วงนี้มันฉุกละหุกเนาะเรารีบ เพิ่งไปรับมาแต่เช้าเขาไม่ได้กินอะไรเลย เดี๋ยวเราไปขอเตรียมพร้อมแล้วก็เตรียมตัวไปรับตัวผู้อีก2ตัวเนาะพ่อพันธุ์เนาะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ